เทพอนูบิสคืออะไรเหรอ
เทพเจ้าอนุบิสคือเทพเจ้าหลังความตาย คอยดูแลตั้งแต่การทำมัมมี่ หลังจากที่พวกเราตายไปแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นตัวกลางที่จะพาพวกเราไปส่ง แห่งโลกหลังความตาย ที่สำคัญที่สุดนะ ก็คือ ช่าง วัด ความดีกับความชั่ว โดยมีตาช่าง ช่างหัวใจของเรากับขนนกที่เป็นตัวชี้วัดนะเธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อลมกรด
ฉันมีความสงสัย รบกวนเธอหน่อยได้ไหม ช่วยคำนวณอายุให้ฉันหน่อย เดี๋ยวฉันจะบอกข้อมูลให้ ตามผนังที่ได้บันทึกประวัติของฉัน
ฉันชื่อเรดและนั่นชื่อบลู อันนั้นชื่อไบรท์พวกเราช่วย